سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.
إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن محمدا عبده ورسوله أرسله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما أما بعد فإن أصدق الحديث كتاب الله عز وجل وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار พี่น้องที่รักและเคารพครับ น่าจะไม่ใช่เรื่องที่เร็วเกินไปที่เราจะพูดถึงเรื่องที่จะเกิดขึ้นหลังรอมฎอน เพราะว่าวันที่เราเข้ารอมฎอนมาถึงวันนี้เนี่ยนะครับทุกคนก็จะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเวลามันช่างผ่านไปรวดเร็วเหลือเกิน วันนี้เรามาถึงวัน ท้ายวันเริ่มต้นของสิบคืนสุดท้าย เชื่อผมเถอะครับว่า เราเผลออีกแป๊บเดียวเราก็จะพ้นรอมฎอน ด้วยความที่เราขมักเขม้นเราทุ่มเทสภาพกำลังของเรา เวลาของเราทั้งหมดให้กับการทำอิบาดะห์ต่ออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเราจะเพลิดเพลินกับการทำความดีจนกระทั่งรู้สึกว่ารอมฎอนนั้นจากเราไปเร็วเหลือเกินเพราะฉะนั้นวันนี้สิ่งที่จะพูดก็คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นหลังรอมฎอนทุกครั้งที่เราเข้าสู่ในช่วงท้ายของรอมฎอนบรรดานักวิชาการทั้งโลกยุค อดีตและปัจจุบันนะครับจะพูด เรื่อง ในทำนองเดียวกันว่ามาซาบะดะรอมฎอน หลังรอมฎอนจะยังไงกันต่อ นะครับอันนี้แปลแบบภาษาชาวบ้าน มาซาบะดะรอมฎอนอะไรจะเกิดขึ้นหลังรอมฎอนเราจะทำยังไงกับการเกิดเราจะทำยังไงกันต่อหลังรอมฎอน หลังรอมฎอนแล้วยังไงกันต่อ นะครับ ตอนนี้ให้เราตั้งคำถามในใจเราได้แล้วว่า ตัวเราในวันนี้กับตัวเรา ในสัปดาห์หน้าหลังรอมฎอนเนี่ย เราจะเป็นคนคนเดียวกันไหม ในอีกแปดวันเก้าวันข้างหน้าที่เราจะพ้นรอมฎอนไปเนี่ยตัวเราวันนี้ ที่ตื่นในยามค่ำคืนได้ที่ถือศีลอดได้ที่อ่านอัลกุรอานเยอะๆได้ที่บริจาคเยอะๆได้ที่อดทนกับความโกรธ ที่ให้อภัยคน ความดีต่างๆการติดต่อเครือญาติการยิ้มแย้มแจ่มใสกับพี่น้องการจับมือให้สลามกันพูดกันถึงเรื่องคุณงามความดีละเว้นในเรื่องไร้สาระทั้งหลายทั้งปวงนั้นเนี่ย ในวันนี้หลังจากนี้ไปอีก หกเจ็ด วันแปดวัน ที่เราจะพ้นรอมฎอนไปเนี่ย คนคนนี้ตัวเราวันนี้กับคน ที่เป็นตัวเราในหลังรอมฎอนเนี่ยมันจะเป็นคนเดียวกันไหม เราต้องตั้งคำถาม ถ้าเราคิดว่าเราเป็นคนเดียวกันยังเป็นคนเดิม ในหลังรอมฎอนสัปดาห์ข้างหน้าเราจะเป็นคนเดิมในวันนี้ นักวิชาการเขาบอกว่าแปลว่าเราได้รับภาคผลนะครับเป็นอาลามาตุลกุบูล เป็น สัญญาณบ่งบอกว่าคุณได้รับภาคผลของรอมฎอนโดยแท้จริง แต่ถ้าหากว่าย้อน เดินหน้าไป อีก เจ็ดแปด วันพ้นรอมฎอนไป แล้วเรากลับไป เกลือกกลั้วกับซุนูบมะอาซีเรื่องไร้สาระ แล้วเราก็ค่อยๆผ่อนเบาลงจากการกิยามุลเลนจากการ ที่เราได้ถือศีลอด นะฮะหรือผ่อนปลนจากการที่เราทำความดีอ่านกุรอานอะไรก็แล้วแต่ แปลว่า อาลามาตุลกุบูลของเรานั้นอ่ะมัน ไม่สมบูรณ์ นะครับนักวิชาการบอกว่า ถ้าหากว่า วันข้างหน้าพอเราพ้นรอมฎอนไปแล้ว เรายังเป็นคนเดิมในช่วงรอมฎอนแปลว่าการงานต่างๆของเราในรอมฎอนนั้นเราถูกตอบรับ โดยสมบูรณ์แบบ แต่ถ้าหากว่าพ้นรอมฎอนไปแล้วเรากลับไปเป็นคนเก่าก่อนรอมฎอนหรือว่าเราแผ่ว ไปเป็นจำนวนมาก นะครับมันคงจะเท่ากับรอมฎอนไม่ได้นะครับหลังรอมฎอนเนี่ยเราเราคงจะเท่ารอมฎอนไม่ได้เพราะเราไม่ได้ถืออดทุกวัน นะครับเราไม่ได้มีตะเราะไว้ทุกวัน แต่ถ้าหากว่าจะให้ดีแล้วเราต้องเหลือ ร่องรอยของการถือศีลอดติดอกไปบ้าง เราต้องเหลือร่องรอยของการกิยามุลเลนการละหมาดตะฮัจญุด อาจจะต้องไม่อาจจะไม่จำเป็นต้องละหมาดแปดรอกาตทุกวัน แต่อย่างน้อยในสัปดาห์หนึ่งอย่างน้อยในรอบเดือนหนึ่งเราต้องมีกิยามุลเลนติดตัวเราไปบ้าง อาจจะต้องไม่อ่านกุรอาน วันละหนึ่งยุสเหมือนกับที่เราอ่านในวันนี้ แต่อย่างน้อยในวันปกติหลังรอมฎอนเราจะต้องมีอะไรติดไม้ติดมือ นะเป็นนิสัยของเรากับการผูกพันกับอัลกุรอานในแต่ละวัน ออกไปบ้าง นั่นแหละคืออาลามาตุลกุบูล นะครับเพราะนั้น นักวิชาการนะครับหลายท่านพูดว่า มีดรท่านบอกว่าอินนัลอิสติมรอรอะลัตตออาติบะดะรอมฎอนมินอาลามาติลกุบูลมินอาลามาติกุบูลิลลาฮิตะอาลาลิลอามาล แท้จริงอัลอิสติมรอรอะลัตตออาตการนำเอาตออะห์ต่างๆความดีต่างๆที่เราทำในเดือนรอมฎอนเนี่ยออกไปใช้ต่อหลังจากรอมฎอนเนี่ยมินอาลามาตินกุบูลิลลาฮิตะอาลาลิลอามาลเป็นเครื่องหมายที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลา รับการงานของเราในเดือนรอมฎอน วะอาลาตอฟีกิลลาฮิตะอาลาลิลอับ แล้วก็เป็นการยอมรับของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาที่ให้บ่าวเนี่ยได้ทำความดีเพราะฉะนั้นการทำความดีในวันนี้ จะต้องเป็นการทำความดีที่ผูกติดเป็นนิสัยนำไปใช้หลังรอมฎอนถึงจะเรียกว่างานงานเดือนนี้เป็นงานที่อัลลอฮ์รับ บิคิลาฟิมัยยะบุดุลลอฮิฟีรอมฎอนฟะกอต แตกต่างกับคนที่ อิบาดะห์ต่ออัลลอฮ์ในเดือนรอมฎอนเท่านั้นฟะอิซามันตะฮารอมฎอนตะรกัลอิบาดะห์วัตตออะห์พอพ้นรอมฎอนก็ทิ้งตออะห์ทิ้งอิบาดะห์ต่างๆ ฟะฮาซา อาลาคอตรินอะซีมซึ่งเป็นเรื่องที่อันตรายมาก วะยุดุลลุฮาซา อาลาอันนะฮูดะคลารอมฎอนบิฆอยรินียะตินซอดิกะฮ์และมันบ่งบอกว่าเขาเข้าสู่รอมฎอนโดยที่เนียดเขาไม่ดี น่ากลัวนะ อ่านถึงตรงนี้น่ากลัวนี่เป็นความเห็นอุลามะนะครับเขาบอกว่าการที่ เราไม่สามารถเอา กิจกรรมต่างๆของรอมฎอนกลับออกไปใช้นอกรอมฎอนได้เนี่ยนะครับ แปลว่าเราเนี่ยได้เข้าอันนะฮูดะคลารอมฎอนบิกอรีนียะตินซอดิกะฮ์เขาเข้ารอมฎอนแบบเนียดไม่ดีเนียดเขายังไม่ไม่ เอ่อ ไม่จริงจังไม่จริงใจ วะอินนามาตะบุดะ วะอินนามาตะบุดุลิลลาฮิฟีฮิมุจาตะมุจามุจาราตินนาสมุจาราตัลลินนาส แปลว่าที่เขาทำตัวนี้เขาทำเพื่อให้มนุษย์เห็นทำเพราะว่าคนอื่นทำกัน คนอื่นทำก็เลยต้องทำนะครับไม่ได้ทำเพราะตัวเองน่ะมีความรู้สึก อิ่มเอิบอร่อยอร่อยในการทำ ก็ฟายะฮซะฮาอุลัยอัน ตุฮบัตอามาลุฮุมก็ขอเตือนคนเหล่านี้ว่าให้ระวังว่าการงานของเขานั้นจะเป็นโมฆะ วะลิยะละมุอันนะร็อบบะรอมฎอนฮุวะร็อบบุบะกียะติชฮูรและให้รู้ไว้ว่าพระเจ้าของรอมฎอนเนี่ย นะครับเป็นพระเจ้าของเดือนอื่นๆด้วย วะอันนะฮุลมุสตะฮักลิลอิบาดะฮ์ฟีรอมฎอนวะฆอยรีและพระองค์นั้นเป็นผู้ทรงมีสิทธิ์ที่จะได้รับการอิบาดะห์ ทั้งในรอมฎอนและนอกรอมฎอน วะตุชีรุอิลาอันนัสซะละฟรอฎิยัลลอฮุอันฮุมกานู ยัสตักบิลูนัชชะฮรกับละกุดูมิฮิบิซิตตะอัชฮุร มี ร่องรอยยืนยันนะครับว่าบรรดาซอฮาบะห์เนี่ย พอพ้นก่อนเข้ารอมฎอนเนี่ยเขาจะมีการเตรียมการเพื่อรับรอมฎอนเนี่ยก่อนล่วงหน้าหกเดือน เตรียมการต้อนรับรอมฎอนก่อนล่วงหน้าหกเดือน วะบะดะรอมฎอนยะดอูยะดอูลลอฮ์ซิตะอัชฮุรอุครอ และพอพ้นรอมฎอนเนี่ยเขาจะขอขอดุอากับอัลลอฮ์เนี่ยอีกหกเดือนแปลว่าอะไรครับแปลว่าทั้งปีเลยเขาผูกพันกับรอมฎอน ชีวิตของของซะลัฟเนี่ยผูกพันกับรอมฎอนแบบว่าก่อนเข้ารอมฎอนหกเดือนเตรียมตัวเพื่อต้อนรับรอมฎอน ลองนับดูว่าเดือนไหน และพอพ้นรอมฎอนไปแล้วไม่ได้ไม่ได้พักผ่อนไม่ได้ผ่อนคลายนะครับ ขอดุอา ต่อหลังรอมฎอนอีกหกเดือน ไปชนรอมฎอนปีหน้า ประเด็นคืออยากจะรู้ว่าเขาขอดุอาอะไร เรื่องเตรียมตัวเรารู้นะครับเตรียมร่างกายเตรียมจิตใจเตรียมความพร้อมต่างๆเรื่องของการที่จะเข้าสู่รอมฎอน แต่ว่าหลังรอมฎอนเนี่ย บรรดาสลัฟเขาขออะไรกัน นะฮะ ท่าน อุมัรบินอับดุลอาซีซนะครับอามีรุลมุอ์มินีนนะครับแล้วก็เป็น ซัยยิดมินซาดาติตาบีอีนนะครับ บอกว่า คอตบันนัสฟีเยามิอีดิลฟิตรีฟะกาละ อัยยูฮันนัสอินนะกุมกัดซุมตุมลิลลาฮิซะลาซีนเยามัน วะกุมตุมลิลลาฮิซะลาซีนไลละ วะฮาอันตุมกัดคอรัจตุมุลอานลิตัตลุบูมินัลลอฮิอัซซะวะญัล อัยยะตะกับบัลมินกุมซาลิก ท่านอุมัรบินอับดุลอาซีซบอกว่าคุตบะห์วันอีดนะครับบอกว่าโอ้บรรดา ผู้ศรัทธาทั้งหลาย พวกท่านได้ถือศีลอด ครบแล้วสามสิบวันตลอดเดือนที่ผ่านมา แล้วก็กิยามุลเลนตลอดสามสิบคืนที่ผ่านมา ตอนนี้พวกท่านฮาอันตุม นะขอรชุมุนอานตอนนี้พวกท่านออกจากรอมฎอนแล้วลิตัตลุบูมินัลลอฮิอัซซะวะญัลอัยยะตะกับบัลมินกุมซาลิก หกเดือนที่เหลือต่อจากนี้ไปคือการขอให้อัลลอฮ์เนี่ยรับการงานของเราในช่วงรอมฎอน บรรดาซอฮาบะห์เนี่ยนะครับเวลาพ้นจากรอมฎอนแล้วเนี่ยพวกเขาไม่ได้สบายใจนะครับอย่างพวกเราเราดีใจใช่ไหมครับดีใจว่าโอ้เราได้ทำความดีต่างๆมากมายแสดงความยินดีกันกุลลูอามวะอันตุมบิเคสนั่นนู่นนี่นะครับแต่ซอฮาบะห์เนี่ยสิ่งที่เขากังวลคือ ไอ้เดือนหนึ่งที่ผ่านมาที่เขาทุ่มเทกับการรอมฎอนเนี่ย เขากลัวว่าเขาจะไม่ถูกรับ เพราะฉะนั้นเวลาที่เหลือหลังจากรอมฎอนอีกหกเดือนเนี่ยเฝ้าวงเฝ้าเวียนวอน วิงวอนวนเวียนขอจากอัลลอฮ์ว่าไอ้ที่ฉันทำไปในช่วงรอมฎอนเนี่ยขอพระองค์ได้ตอบรับฉันด้วยเถิด นี่คือความ มุ่งมั่นของ บรรดาสลัฟนะครับบรรดาซอฮาบะห์บรรดาตาบีนที่ หลังจากรอมฎอนแล้วเนี่ยพวกเขาไม่ได้ดีใจนะพวกเขาไม่ได้ไม่ได้ปลาบปลื้มใจนะครับพวกเขากังวลกลัวว่างานของเขาในช่วงรอมฎอนเนี่ยจะเป็นงานที่อัลลอฮ์ไม่ตอบรับดังนั้นเขาจึงใช้เวลาทั้งหมดนะครับหลังจากการถือศีลอดในเดือนรอมฎอนแล้วเนี่ยนะครับ ขอดุอาให้อัลลอฮ์รับ วะกอลอาลีอิบนุอบีฏอลิบรอฎิยัลลอฮุอันฮุ กูนู ลีกุบูลิลอามัน อัชัดดุฮิรศอนมินกุมอะลัลอามัล นะครับจงให้ความสำคัญกับการ ยอมรับ อาการงานเนี่ยนะครับมากกว่าการทำงาน หน้าที่เราหน้าที่เราทำอามัลอิบาดะห์ ตามคำสั่งของอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแต่จง เฝ้าระวังจงขอวิงวอน จงอย่าละทิ้งในการที่จะขอให้อัลลอฮ์เนี่ยรับการงานนั้นแปลว่า ยิ่งกว่าการทำงานคือการขอให้อัลลอฮ์รับการงาน สำคัญยิ่งกว่าการอิบาดะห์คือขอดุอาให้อัลลอฮ์รับอิบาดะห์ อินนามายะตะกับบะลุลลอฮุมินัลมุตตะกีนพออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเนี่ยจะรับการงานจากบรรดาผู้ที่มีความยำเกรงละอัลละกุมตัตตะกูน เพราะนั้นรอมฎอนนะครับเป็นเดือนแห่งการที่เราจะขอความยำเกรง เมื่อเราขอแล้วเมื่อเราทำเต็มที่แล้ว ยังต้องขอต่อนะครับว่าอัลลอฮ์จะรับเถอะ นะที่ขอพิชิตละหมาดไปเนี่ยรับเถอะ นะกลัวว่าจะไม่ถูกตอบรับ ฟัสซัลฟรอฎิยัลลอฮุอันฮุมบะดะอิบาดะติฮิมกานูยะตะวักกอูนะยะตะวักกฟูนะอะอันฟุซิฮิมวะยุรอญิอูนะอามาละฮุม ฮัลฮิยะมุคลิซะตันลิลลาฮิอัซซะวะญัล ทุกครั้งที่พวกเขาทำอามัลอิบาดะห์กันเสร็จแล้วเนี่ยพวกเขาจะมานั่ง สอบสวนตัวเองนะครับว่าไอ้ที่ทำไปเนี่ยมันอิคลาสต่ออัลลอฮ์หรือเปล่า ถามตัวเองทดสอบตัวเอง นะครับทบทวนตัวเองว่าที่ทำไปเนี่ยอัลลอฮ์รับหรือเปล่าเรา เรา มุคลิสนะครับเรา เราอิคลาสต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาหรือเปล่า วะฮัลฮิยะมุสตะกีมะอะลามินฮาญินนุบูวะและที่ทำไปเนี่ยมันถูกมันถูกต้องตามหลักของนบีหรือเปล่า มันถูกต้องตามแนวทางของนบีหรือเปล่าเพราะฉะนั้น บรรดาซอฮาบะห์บรรดาตาบีอีนบรรดาซะลัฟเวลาเสร็จสิ้นการงานแล้วเขาจะทบทวนสองเรื่อง เรื่องที่หนึ่งคืออัลลอฮ์รับไหม วิงวอนต่อว่าให้อัลลอฮ์รับ สองคือไอ้ที่ทำไปเนี่ยมันตรงกับที่นบีทำหรือเปล่าตรงกับแนวทางของนบีหรือเปล่า นะฮะเขาไม่ได้เฉลิมฉลองอย่างเดียวนะครับเขาถามด้วยว่าเอ้ยถูกไหมตามหลักนบีไหม ฟะกานูยัรบิตูนซาลิกบิกบูลิลอามันวะรัดวะรัดฮูแล้วครับก็คือเขาก็จะพยายามดูว่าการงานที่เขาทำเนี่ยอัลลอฮ์รับไหมหรืออัลลอฮ์อัลลอฮ์หรืออัลลอฮ์ตีกลับมาเพราะพวกเขาไม่อยากเหนื่อยเปล่า เช่นเดียวกับพวกเราเองนะครับเราเองเราก็ไม่อยากเหนื่อยเปล่า นะครับเราทุ่มเทเต็มที่เงินทองบริจาคเต็มที่ เวลาที่มีให้กับการอ่านกุรอานเราอ่านเต็มที่ค่ำคืนเราตื่นมาละหมาดตะฮัจญุดเรายามุลเรียนร่วมกับพี่น้องเราละหมาดตะบีเตสเราขอดุอากุนูต เราถือศีลอด ด้วยความจริงใจ ขออย่างเดียวขอว่าให้อัลลอฮ์รับสิ่งที่เราทำนี้ทั้งหมด ขอให้เรามีความกังวล ขอให้เราตั้งใจที่จะขอต่อจากนี้ไปเพราะนั้น คำถามที่บอกว่า มาซาบะดะรอมฎอนหลังรอมฎอนเอาไงต่อเนี่ย ก็บอกแล้วนะครับว่านี่หลักในแนวทางของบรรดาสลัฟก็คือ มานั่งวิงวอนขอต่อว่าไอ้ที่ทำมาตลอดรอมฎอนเนี่ยช่วยรับหน่อย เอาละครับรับจากฉันหน่อย ขอให้พระองค์ได้รับหน่อย นะเพราะถ้าหากว่าอัลลอฮ์ไม่รับนี่เหนื่อยเหนื่อยกันตายเลยนะเหนื่อยเหนื่อยเปล่าเลยนะครับ แล้วหลายคนที่อัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้บอกแล้วว่าการงานของเขานั้นเนี่ยมันเหนื่อยเปล่า รุบบะกอริอินยักรอนกุรอานวันกุรอานยัลอานุ คนอ่านกุรอานบางคนก็อ่านไปกุรอานก็สาปแช่งไป รุบบะซออิมินยะซูมุวะฮุวะ ยาวอานใช่ไหมครับบางทีก็ถืออดโดยที่เขาเหนื่อยหิวเปล่าๆเพราะนั้นอย่าให้การถือศีลอดของเราหิวเปล่าๆอย่าให้การอ่านกุรอานของเราเหนื่อยเปล่าอย่าให้การนอนของเราอดนอนเปล่าๆให้อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลารับ นั่นแหละครับถึงจะเป็นสิ่งที่ ให้เราได้ตั้งคำถามและเป็นคำตอบกับเราว่าหลังจากรอมฎอน เราจะยังไงต่อนะครับอะกูลกอลีฮาซาวะอัสตัฆฟิรุลลอฮ์ลีวะละกุมวะลิซาอิริลมุสลิมีนมินกุลลิซัมบินฟัสตัฆฟิรูอินนะฮูกานะกัฟฟารอ
سبحان الله والحمد لله ولا إله إلا الله الله أكبر ولا حول.